กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะได้จัดพิธีเปิดกิจกรรม Amazing Thailand ซิตี้รัน มันส์ ฟัน เว่อร์ยิ่งกว่าเดิมในสัปดาห์ที่ 3 ระหว่างวันเสาร์ที่ 14 และอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีค่ะ มีนายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวเป็นประธานเปิดงานค่ะ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นตามนโยบายของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวที่ได้มีการมอบหมายให้เร่งจัดทำกิจกรรมเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพนะคะททท.จึงมีแนวคิดในการปลุกกระแสการออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ City Run ภายใต้คอนเซปต์สนุกทุกเส้นทางทั่วประเทศโดยกิจกรรม Amazing Thailand ซิตี้รัน มันส์ ฟัน เว่อร์ยิ่งกว่าเดิมนะคะก็เป็นหนึ่งในกิจกรรม flagship ของสินค้าท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่ต้องการชักชวนให้เด็กและเยาวชนและก็คนรุ่นใหม่รวมถึงนักท่องเที่ยวได้มีการออกเดินหรือว่าวิ่งในเส้นทางต่างๆทั่วประเทศก็ไม่จำกัดนะคะว่าจะต้องไปวิ่งในสวนสาธารณะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยจัดขึ้นในทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ตลอด 9 สัปดาห์ค่ะเริ่มมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ 30 เมษายนนะคะมีกำหนดสิ้นสุดในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ โดยททท.มีการจัดกิจกรรมรถโชว์ใน 5 จังหวัดนะคะชลบุรีระหว่างวันที่ 14 และ 15 พฤษภาคม อยุธยา 21-22 พฤษภาคมค่ะเชียงใหม่ก็จะ 4 และ 5 มิถุนายน สงขลา 11 และ 12 มิถุนายน แล้วก็จังหวัดอุดรธานีวันที่ 25 และ 26 มิถุนายนนี้ค่ะ